บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
และตอนนี้เรากลับมาลุ้นกันต่อกับคู่สามีภรรยากายและฮารุกันต่อนะครับกับคำถามในข้อที่ 3 ทั้งคู่จะตัดสินใจอย่างไรจะทุ่มหรือจะแบ่งอย่ารอช้าไปติดตามชมกันต่อเลยครับ
พร้อมแล้วตัดสินใจครับ
เอาไปทุ่มกับไอ้หนวดกันดีกว่าหนูว่าไม่ใช่ใช่ป่ะล่ะ
หนูว่าจริง
อ้าว
เราถามว่าไม่จริงนะครับ ข้อไหนไม่จริงครับ
หนูว่าจริงว่าอันเนี้ย
หนูเอาไปอันนี้แล้วกันแสนเอ้ย
อันนี้100,000อันนู้น100,000เหลืออีกเท่านี้
เหลืออีก 50,000 จะไว้ที่ไหนดี
อันนี้ใช่ไหมหนูว่าไม่จริงใช่ไหม
หมึกกล้วย หนูว่าไม่10หนูว่าไม่10
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
นี่แหละ เอาปะ
ฮารุอย่าลุ้นมาก แต่ว่าเอาไงจะเพิ่มอะไรตรงไหนจะลดตรงไหนอีกไหม
หมึกกล้วย
ไม่รู้
เอาอย่างเงี้ยค่ะ safe
เอาอย่างนี้นะครับโอเค10 วินาทีสุดท้ายครับ
ดู
ข้อนี้ถ้าช่างสังเกตจะตอบได้นะครับ
หมึกกล้วย
ถ้าเป็นนักกินนักสังเกตด้วยเพราะว่าถ้ากินปลาหมึกบ่อยๆหรือกินแมงดานาบ่อยๆเนี่ยก็จะรู้เลยว่ามันเป็นยังไง แต่ฮารุนี่กลับกลายเป็นคนที่สังเกตจิ้งจกเสมอแสดงว่ากลัวหรืออะไร
ใช่หนูไม่ชอบจิ้งจก
กลัวใช่ไหมเพราะเวลาเกาะแอบไปดูมือมันเหมือนคนเลยมันมี5
เหมือน
นิ้ว5 นิ้วถูกต้องครับจิ้งจกมี20
ใช่
นิ้วจริงๆครับเป็นเรื่องจริงครับ
ใช่ จริงเหรอคะแล้วเราก็
จริงครับตัดไปแล้ว1ไงคุณตัดไปแล้ว 1ไงแจ๋วครับแจ๋วข้อนี้เหลืออยู่3ข้อผมทิ้งไว้ให้คิดกันแล้วกัน
ตัดหนึ่งข้อ
การ1กับ3ออกมาครับ ข้อ2ผมยังไม่ตัดให้นะครับฉลามขาวมี6คลีบเนี่ยผมไม่บอกไม่ตัดออกนะครับ
พี่กายว่า
เอาล่ะลุ้นกันแหละคราวนี้
หมึกกล้วยมีแปด
เฮ้ยหนูก็รู้สึกเหมือนกันอะ
พี่กายว่าหมึกกล้วยมีแปด
ยังเถียงกันอยู่ยังเถียงกันอยู่
125,000ก็โอเคพี่ไก่
และคำตอบที่ถูกนะครับข้อใดต่อไปนี้ที่ไม่จริงคำตอบคือ
แพง
หมึกกล้วย
แมงดานามี8ขาครับ
เห็นไหม
แมงดานามีขาแค่6ขาไม่ใช่8ขา แต่ถ้าเรียกชื่อตามธรรมชาติแล้วน่าจะเรียกว่าแมลงดาถึงจะถูกต้องแต่น้อยคนนักที่จะเรียกว่าแมลงดานาครับ
ยอดเยี่ยมมากนะครับทั้งคู่ยังคงรักษาขวัญถุงจาก All New Corolla Altis S Sport ไว้ได้
สวยมือเจ็บถูกเลย
125,000 บาทครับ เลือกต่อเลยครับต่อไปคำถามที่ 4 ครับ
คนสำคัญไหมต่างประเทศคนสำคัญ
เอาอะไร
เอาอะไรดี คนสำคัญง่ายไหมถ้าเราไม่รู้จักใช่ไหม แต่มันคนสำคัญเนาะ หรือว่ากีฬา
เอา กีฬาก็ได้ครับผมเซเว่น
กีฬาค่ะ
กีฬาจาก 7-Eleven ครับ โอ้ถ้าติดตามข่าวข้อนี้ตอบได้เลย
ตายละ
และคำถามก็คือ ข้อใดต่อไปนี้นะครับ เป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับบัวขาว เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโกหก 1. เป็นนักฟุตบอลอาชีพ
ไม่
2. เคยชกกับแมนนี่ปาเกียว
มีแค่เรื่อง
3.
ไม่เคยชกแม่ง
บัวขาวแต่งงานแล้ว หรือ 4. เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์
โอ้ my
บุรีรัมย์นี่จริง
จริงไม่จริง
จริง
จริงเหรอ
ไม่รู้ว่าบุรีรัมย์เห็นไม่ได้
ไม่แสดงว่าในนี้ทุกอย่างให้หาอะไรนะคะ
อันที่
หาเรื่องจริงครับ
จริง
อ๋อแสดงว่าในนี้ส่วนมากเป็นเรื่องเกาะปลอมหมด
ปลอมหมดเลยครับเอาเรื่องจริง
เป็นนักฟุตบอลอาชีพแฮ่
เอาแล้วแห่เลยอ่ะ
ไม่จริง ไม่จริง
แต่ถ้าตามข่าวนะมันมีข่าวออกมาอยู่พักหนึ่งเนี่ยรู้ทันทีเลยใน4ข้อเนี่ยรู้ทันทีเลย
เคยชกกับแมนนี่ปาเกียว
เขาให้สัมภาษณ์เลยแหละ
ให้สัมภาษณ์ถ้าให้สัมภาษณ์คงไม่ใช่สัมภาษณ์เรื่องเป็นคนบุรีรัมย์
ต้องเป็นต้อง แต่งงาน ไม่หนูว่าต้องใช่ไม่ใช่เรื่องเป็นคนบุรีรัมย์
ไม่ใช่ต้องเป็นแบบข่าว
ไม่ใช่เรื่องแต่งงาน
นิดนึง
ใช่เปล่า
มันต้องเป็นประเด็นใหญ่
อ่า
เฮ้ยเน้นใหญ่ขาใหญ่มันเขาเนี่ยเป็นคนที่เตะแรงมาก
อ่า อ่า
จะเป็นนักบอลหรือเปล่า
อ่า
อ่า
หนูว่าเป็นเรื่องจริง
ไม่แต่มันไม่ได้เขียนว่าเคยเป็นนักบอลอาชีพนะ เขียนว่าเป็นนักบอลอาชีพนะแสดงว่าปัจจุบันเนี้ยคือ เขาเป็นนักบอลอาชีพอ่ะ
ไม่ใช่เขาเคยเป็นนักบุก
เป็นนักบอลอาชีพครับ ถ้าคำนี้มาก็คือปัจจุบันยังเป็นอยู่ครับ
ปัจจุบัน ตลกอ่ะ ไม่ได้
ใครกล้าเตะกับเขาล่ะ สไลด์เข้าขาทีโอ้โหวิ่ง
ไอ้สไลด์ไม่ว่าตอนเลี้ยงลูกเข้าไปยิงเนี่ยไม่ค่อยมีคนอยากปะทะด้วยเท่าไหร่
เคยชกกับแมนนี่ปาเกียว
เคยชกกับแมนนี่ปาเกียวเนี่ยดูเหมือนจะเป็นข่าวได้
มันเป็นประเด็นแบบเฮ้ยเคยชกกับปาเกียวเหรอ
แต่นางจะโดนน็อกหรือเปล่า
อย่างเงี้ย
หรือนางจะน็อกแมนนี่ปาเกียวไม่รู้ แต่บัวขาวเนี่ย ดูจากสถิติเคยแพ้ แต่น้อยมากๆเอาเป็นว่าใน YouTube ไม่มีบัวขาวต่อยกับแมนนี่ปาเกียวเอางี้ดีกว่า
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีตัดไหม
อ่ะตัดออกตัดออกค่ะ
เพราะว่าถ้ามีพี่ใครดูแน่นอน
แล้วตัดออก
เป็น
เป็นนักบอลอาชีพ
แล้วเคยเห็นไหมว่าใน YouTube มีบัวขาวเตะบอลเปล่า <laughs> หรือบัวขาวแต่งงานแล้ว หรือบัวขาวมาบอกว่าเป็นคนบุรีรัมย์แฮ่
หนูว่าตลกถ้าบัวขาวจะเป็นนักบอลอาชีพแบบณปัจจุบันถ้าแบบอดีตเคยเป็นอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปอย่าง
มันก็เป็นไปได้
ไม่แต่เขาไม่ต้องเตะก็ได้
มีตั้งหลายดิวิชั่น มีตั้งหลายดิวิชั่น
เขาไม่ต้องเตะก็ได้นักบอลอาชีพ
เป็นไปได้แต่งงานแล้วแต่งไม่บอกใครอ่ะแต่เนี่ยรายการเรามาเปิดเผยอย่างเงี้ยก็แต่งแล้วอ่ะ
ไม่แต่
ไม่จริง
หรือว่าเป็นคนบุรีรัมย์ย้ายมาอยู่กรุงเทพแน่ทำตัวเป็นคนกรุงเทพเหรอฮะ เงี้ยได้หมด
คือนักบอลอาชีพเนี่ย ให้มีหลายจริงมีหลายดิวิชั่น ทีมดังด้วยไม่ดังด้วยแล้วในประเทศไทยเนี่ย เกือบร้อยทั้งร้อยของเด็กผู้ชายเนี่ย
ใช่เด็กผู้ชายโตมากับลูกฟุตบอล
มีสองอันน่ะต่อยมวยกับเตะบอลน่ะ
ใช่แต่ก็ จริงๆแต่ก็
ตะกร้ออะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงจริงเป็นกีฬาคู่ขวัญประเทศเรา
เอาไหม
เป็นนักฟุตบอลอาชีพเหรอ
ครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปเลยครับตัดสินใจ
เอาเลย
เอาอะไรอ่ะ
เอาเลยพี่กาย
นักฟุตบอลอาชีพ มีอยู่สองอันเนี่ยแหละไอ้นี่กับไอ้เนี่ย
แต่งงานแล้วกับฟุตบอล
แต่เขาต้องรู้ป่าวว่าแต่งงานอ่ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยอ่ะ
เอานี่ หนูขออันนี้อันนึงถ้าพี่ไอเก็บไว้เก็บไว้เชื่อหนู แต่งงานแล้วมันไม่ใช่ประเด็นใหญ่เลยอะ
จะเก็บไว้ทำไมอ่ะ25,000นึกออกปะนึกออกปะอันต่อไปก็แพ้แล้วอ่ะ
แล้วแต่วิเคราะห์ให้ดี โอ้โห
จะเก็บเอาไว้อันต่อไปก็แพ้ พอแพ้ปุ๊บ
เอานี่อันนี้วิเคราะห์เรื่องการใช้วางเงินขวัญถุงแล้วครับ
โอ้ยหัวใจ
เอามาพอละมาเอาเลยค่ะ
จริงๆ
เอาอย่างนี้เลยนะ
เอาอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวมันยังเหลือเวลาอยู่นี่
10 วินาทีสุดท้าย
คือ
เอาให้มั่นใจ
ถ้าเอาถุงหนึ่งไปไว้ตรงนู้นน่ะมันก็ อันต่อไปมันก็เล่นไม่ได้ถ้าถูกก็คือถูกไปเลย
หมดเวลาพอดีครับย้ายไม่ทันแล้วครับ
แน่นอนมันต้องเป็นแบบว่า อะไรที่มันช็อกโลก
นี่
ที่คาดไม่ถึงอ่ะ
ตอนนี้ทั้งคู่นะครับวางขวัญถุงทั้งหมดนะครับ
หรือว่าแต่งงานวะ
จาก All New Corolla Altis Sport นะครับไว้ที่ นักฟุตบอลอาชีพ
แต่มันแบบ
125,000 บาท
แต่เขาแล้วเขาจะเอาเวลาที่ไหนไปเตะบอลน่ะเขาก็ต้องซ้อมต่อยมวย
นั่นน่ะสิแล้ววางทำไมไม่เข้าใจ
ไม่เชื่อหนูประเด็นการแต่งงานมันไม่น่าจะเป็นประเด็นใหญ่เพราะว่า นักมวยนักกีฬามีลูกมีครอบครัวไม่เห็นเป็นไร เพราะเมื่อกี้พี่โน่พูดมาว่ามันเป็นประเด็นแบบ
ฝากให้ทีมงานเนี่ยจริงๆนะ
ทีมงานสตาร์ทรถรอ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ไม่ใช่แน่นอน
แต่ผมก็อยากเห็นหน้าภรรยาบัวขาวนะ สาวคนนั้นต้องแข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
ต้องแข็งแรงมาก ครับผมเอาล่ะครับถ้าอย่างนั้นการหนึ่งออกมาครับ
อันนี้คือเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่วะ125,000 125,000
ยังไม่อยากกลับบ้าน
และคำตอบที่ถูกนะครับ เรื่องจริงเกี่ยวกับบัวขาวก็คือ
โอ้ย เป็นนักฟุตบอล
บัวขาว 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 เป็นนักฟุตบอลอาชีพครับ
บัวขาวนอกจากต่อยมวยแล้ว ยังมีอาชีพเป็นนักฟุตบอลอาชีพ โดยบัวขาวได้เซ็นสัญญากับสโมสร RBAC FC ในลีกดิวิชั่น 2 โดยเล่นเป็นศูนย์หน้าและใช้หมายเลข 16 ในการลงแข่งขัน ส่วนเรื่องไม่จริงคือ เคยชกกับแมนนี่ปาเกียว แต่งงานแล้ว และเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ทำให้ทั้งคู่ยังคงรักษาขวัญถุงจาก All New Corolla Altis Sport ไว้ได้ที่
ประเทศไทย มีสอง อย่าง
125,000 บาท
ยอดเยี่ยมมากครับทั้งสองคนใจเด็ดจริง ๆ ครับ ในข้อนี้วิเคราะห์วนไปวนมา แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจทุ่มจนได้ ถือว่าทำได้ดีครับ ก็ต้องมาดูกันต่อในช่วงหน้าแล้วล่ะครับว่าทั้งสองคนจะสามารถคว้าขวัญถุงที่เหลืออยู่กลับไปได้หรือไม่ สักครู่ครับ